สวัสดีครับในวันนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการทำหัวตารางให้เหมือนกันทุกหน้าในเอกสาร Word นะครับ หากว่าเรามีเอกสาร Word แล้วก็เราแทรกตารางขึ้นมานะครับแล้วเราใส่ข้อมูล โดยข้อมูลนั้นจะมีหัว ของตารางอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นส่วนหัวแล้วก็เป็นข้อมูลต่อลงมา ถ้าเราไปหน้าที่2นะครับส่วนหัวมันก็จะไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลต่อกันไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเราอยากจะให้ส่วนหัวของตารางตัวนี้นะครับที่เป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับให้มันขึ้นมาอัตโนมัติให้ทุกหน้านะครับเราก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ให้เรามาคลิกเคอร์เซอร์ข้างในตารางนะครับหรือว่าอยู่ข้างๆตารางก็ได้นะครับถ้าหากว่าเคอร์เซอร์อยู่ข้างนอกด้านบนหรือข้างล่างมันจะไม่ขึ้นนะครับแถบเครื่องมือ เกี่ยวกับเครื่องมือตัวนี้นะครับให้เรามาคลิกเคอร์เซอร์ให้อยู่ในตารางนะครับจะเห็นว่า มีแถบเครื่องมือขึ้นมานะครับด้านบนเครื่องมือตารางแล้วก็จะมีดีไซน์ตารางแล้วก็เค้าโครงขึ้นมานะครับถ้าคลิกข้างนอกก็จะหายไป คลิกข้างในมันจะโชว์ขึ้นมาให้เรามาคลิกที่เค้าโครงตรงนี้นะครับที่อยู่ ภายใต้ของเครื่องมือตารางนะครับคลิกเข้าไป เราจะเห็นว่ามันจะมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่าทำซ้ำแถวส่วนหัวนะครับตรงนี้ให้เราคลิกเลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วเราลองไปดูหน้าที่2นะครับ เห็นไหมครับในหน้าที่2มันจะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างตารางเพิ่มขึ้นมาหน้าที่3ก็ขึ้นมาโดยอัตโนมัติให้เรานะครับเรามีกี่หน้านะครับมันก็จะขึ้นส่วนหัวมาให้เราโดยอัตโนมัติเวลาเราไปปริ้นออกมานะครับก็จะมีส่วนหัวติดขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแทรกตารางใหม่แล้วก็เพิ่มส่วนหัวเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหาวิธีนี้อยู่นะครับก็ลองนำวิธีที่ผมแนะนำไปใช้นะครับ การ เพิ่มส่วนหัวของตารางเข้าไปทุกหน้าในเอกสาร Word นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ